สวัสดียามเย็นจ้า วันนี้เราได้มาเที่ยวเมืองจำลอง เมืองจำลองมาสี่คนเสียร้อยยี่สิบบาท สวยไหมสวยไหม คนน้อยมาก นี่ นะจ๊ะ เมืองจำลองค่ะ เมืองจำลอง ทำต้องทำเวลาเพราะว่ามาตอนห้าโมงเย็น หาทางลงก่อนอยู่ตรงไหน เมืองจำลองมินิสยาม นี่ มีอะไรบ้าง เอ้ยไม่อาไม่อา ไม่อาลูกไม่อา คืออะไรมันคืออะไรมันคืออะไร ค่อยลงนะค่อยลง แล้วเราเดินไปทางนู้นก่อน เราเดินวนไปทางนู้นก่อน นี่มาแบบรีบๆเลย โอ้โห เดินวนไหมลูก ไหนไปวนตรงไหนได้บ้าง อ่าเราลองวนไปทางนี้สิ ตรงนี้ตรงนี้ เย็นดีไหม ดูมีความสุข เพราะอากาศมันเย็น แต่มันเก่ามากเลย อันนี้ของอันนี้อะไรอ่ะ ภูเขาทอง โกลเด้นเมาน์เทน อ่ะ อันนี้ที่ลูกอันนี้คืออะไร นี่คืออะไร นี่เขาเรียกอะไร อะไรภูเขาทอง เป็นวัดสมัยรัชกาลที่หนึ่ง เดินทางนี้ลูก แม่จับมือแม่ไว้ น้ำมันเยอะเดี๋ยววิ่งลงน้ำ นี่ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ มีอะไรบ้างเร็ว มาเดินวน เดินวนดูสิ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอันนี้ จำได้ กรุงเทพ <laughs> อะไรลูกอะไร วัดพระแก้ว เดี๋ยวดูก่อนเร็วเร็วเดี๋ยวเดินไวดิ เดินช้าๆ อันนี้อะไร วัดนิเวศ นี่อยู่อยุธยา นี่อันนี้น่าจะเป็นปฐมเจดีย์พระปฐมเจดีย์ โอ้ อันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวดูสิอ่านดูสินี่คืออะไร นี่มาหนึ่งชั่วโมงเที่ยว โอ้ เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวแม่อ่านดูก่อน ประตูชุมพลย่าโม ไอ้คนที่มัน นั่นมันก็อยากจะ ดึงไป บริษัทไทยประกันชีวิต อันนี้ ช่องสาม เทเลวิชัน ภาพมันสั่นเลยนะริว ค่อยๆเดินลูก เวลาเราเดินแล้วภาพมันสั่นเห็นปะ เอาให้ทั่วนะเนี่ย อันนี้เขาเรียกอะไรอยู่ อยู่เดี๋ยวแม่ดูนี่ก่อน มันคืออะไรอ่ะ พระที่นั่ง ดูดูพระอภัยมณีอพระอภัยมณี พระอภัยมณีผีเสื้อสมุทร ฮ่าฮ่าฮ่า แม่อยุธยาแน่เลย ไหนดูสิ เนี่ยอันนี้ เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บหนึ่งลูก อ่ะ มา โอ้ยเก่งเว้ยเฮ้ย โอ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยริว อันนี้สวยลูก นะ ไป อ่ะมีปลาด้วย ไหมเรากลับมาทางเดิมแล้ว เดี๋ยวไปถ่ายรูป เดี๋ยวไปถ่ายรูปเนาะ โอ้ เหม็นต้นตีนเป็ดครับผม ก็ว่าอยู่กลิ่นมาจากไหน พอก่อนพอก่อนเดี๋ยวแพนภาพก่อน เดี๋ยวลูกเดี๋ยว